แสง UV เป็นตัวการทำลายผิวของเรา แต่จะให้เลี่ยงแสงแดดคงเป็นเรื่องยาก ฉะนั้นครีมกันแดดจึงจำเป็นในการปกป้องผิวค่ะ แต่ทราบไหมคะ ว่าการใช้ครีมกันแดดให้ได้ประสิทธิภาพเต็มที่ ควรใช้ในปริมาณเท่าไหร่ ควรใช้ครีมกันแดดในปริมาณ 1 ช้อนชาหรือประมาณ 2 ข้อนิ้วมือ ทาให้ทั่วใบหน้าและลำคอ แต่ถ้าต้องออกไปทำงานข้างนอก หรือต้องมีกิจกรรมกลางแจ้ง ควรทาซ้ำทุก 2 ชั่วโมงค่ะ ถ้าครีมกันแดดที่คุณใช้ หนาเหนียวเหนอะหนะ หรือขาววอก ดิฉันมีทางเลือกให้ค่ะ Aqua Sunscreen Facial Serum กันแดดสูตรน้ำ บางเบา ซึมง่าย ด้วยส่วนผสมของสารกันแดด physical ที่จะช่วยปกป้องผิวคุณจากแสง UV ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถทาซ้ำได้เมื่อต้องออกสู่แดด ไม่ต้องกลัวหน้าหนาเหนียวเหนอะหรือขาววอก ด้วยคุณสมบัติสูตรน้ำซึมสู่ผิวได้เร็วไม่ทิ้งคราบขาว เท่านี้คุณก็สามารถทำกิจกรรมกลางแจ้งสู้แดดได้โดยไม่ต้องกังวลค่ะ
Thai Creams, dream for your cream.